ตะลุยซื้อวิกที่ลอนดอน ฉันยังไม่เคยเห็นร้านวิกร้านไหนใหญ่เท่านี้มาก่อน มึงใหญ่มาก เอาอีนะมีลางว่าล้มละลายแน่นอน I take this one I take this one and I take this one I take this one take this one take this one ร้านแคทวอล์กเป็นร้านขายวิกที่ใหญ่มากนะคะสองคูหาใหญ่ๆติดกันนะคะ ซึ่งอยู่ในย่านบริกสตันหรือว่าย่านคนผิวสีหรือเอาง่ายๆนะ คนดำของอังกฤษนั่นเองค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าคนที่ใส่วิกจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือคนดำเราก็เลยต้องมาย่านนี้กัน เดี๋ยวมาดูว่าร้านวิกที่ลอนดอนเนี่ยจะต่างจากที่อเมริกายังไงและน่าจะล้มละลายเท่าไหร่ กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวซื้อวิกไปแจกกระเทยเด็กลูกสาวแชร์รัวๆร้านใหญ่มาก มึงอภิมหาวิกแกฉันไม่เคยวิกเยอะขนาดนี้มาก่อน สวยมาก แล้วเนี่ยตาข่ายคือบางแล้วก็เนียนมากทุกคน คือมันทอมาถึงกลางหัว แล้วตัวใหม่เบามาก สวยมาก หัวนี้คือสีสวยมาก อันนี้คือมีความน้ำตาลปนกับเขียว และความพีคคือ ผมยาวเท่ากับสวยแล้วอันเนี้ย อันนี้คือผมยาวมาก ผมยาวถึงตูดแก Wow I think it's better. I take this one.
This one, yeah.
Yes, okay. I take this one and I take this one.
มันนิ่มมากเลยอ่ะนิสา
เนี่ยคือความต่างของไหมฝรั่ง เพราะว่าถ้าเป็นไหมที่ไทยที่จีนอะไรเงี้ย เวลาเขาเอาเข้ามา คือมันอาจจะผลิตที่จีนเหมือนกันนะ แต่ว่าเกรดที่แบบคนดำใช้อ่ะ ผมมันจะเบา อันนี้สวยอ่ะ คือที่นัทจะซื้อหัวเนี้ย เพราะว่าไม่มีทางที่นัทจะทำผมจริงเป็นคลื่นได้แบบนี้ อันนี้เราก็จะซื้อไว้ แล้วดูความตาข่าย
The nice one, yeah.
แกเนียนมาก แล้วความเก๋อะคือไหมที่ร้านเนี้ย มันจะไม่เงาเกิน ถ้าเป็นไหมวิกที่ไทยอะมันจะชอบเงาโป๊ะ อันเนี้ยมันมีความไม่เงา มันก็เลยเหมือนผมจริง And this I love this color. สีเนี้ยไม่มีทางเจอที่ไทยแน่นอน สีส้มนี่นึกถึงน้องตูนเลยอ่ะ เขียวนี้ก็สวย And this
น้องคะอย่ามายืนบังหน้าร้านค่ะน้อง
อันนี้ก็สวย อุ้ยสวยมาก สุดๆค่ะคือหกสิบเก้าจุดเก้าเก้าก็อ่ะเจ็ดสิบ เวลาเราเข้ามาร้านวิกอะเหมือนหลุดไปอีกโลกก็คือแบบตาเป็นประกายตลอดเวลา I love it so much ร้อยสิบอันนี้ก็แพงกว่าเพื่อน แต่สวยมากอะสีอะดูดิ แล้วดูความยาว ถูกต้องมาก I take this one.
This one from Africa.
And
อ๋อ
from Africa?
Handmade.
Seriously?
อืม
หรืออันนี้ก็จะรอดปะหรือซื้อไปก่อน เราไม่รู้จะได้สดเราซื้อไปก่อน โอเค this one too. I take this one too.
This one.
Yes, and the blue and this one.
This one, yeah, I bring it.
Yes. How many color do you have?
This one here. Last one.
I take it.
No worries.
อุ้ยนี่สวยมาก เป็นสองสี And I take this one too. อุ้ยลืมถามราคา How much?
This one is
<laughs> ซื้อโดยที่ไม่รู้ราคานะ forty-four forty forty
my four.
เดี๋ยวเดี๋ยว
forty-five
Four.
ลด
อันนี้คือวัฒนธรรมคนดำมากเลยอะเป็นวิกที่แบบผ่ามาเลย แต่แต่นะก็ไม่เข้าใจนะว่าใส่อย่างเงี้ยยังไม่เคยเจอวิกแบบนี้เหมือนกัน คือวิกตาข่ายเข้าใจ แต่อันนี้ผ่าข้างบนหัวไปเลย อันนี้ก็เทยไทยงง ไม่ get แกฉันเพิ่งเจอหัวนี้ค่ะ
สี่สิบห้า
นี่ค่ะ
สี่สิบห้า
สีสวยมาก
ให้หกสิบห้า
เท่าไหร่นะคะ
หกสิบห้า
หกสิบห้าปอนด์ทุบไม่ทุบ แต่จริงๆนะเวลาเลือกซื้อตะข่ายอะถ้าตะข่ายมันแข็งหนาแบบเนี้ย พอเราเป็นคนเอเชียใส่อะจะไม่ค่อยเนียน แต่ว่าสีมันใช่อ่ะ ผมยาวมาก ผมยาวคือแพ้เลย คือถ้ามันยาวปุ๊บเอาเลย โอเค take this one แล้วก็รวบเลย ใส่ถุงเลย อีดอกไม่มีอันใหม่ให้กูด้วย โอ๊ยหยุดซื้อไม่ได้ หยุดซื้อไม่ได้ Mister I fall in love with this, so gorgeous. Take this one. แล้วดูตะข่ายนะ เห็นปะตะข่ายมันแบบมหัศจรรย์ใจมาก มันถักทั้งหัว หัวส้มเมื่อกี้คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ คือเป็นหัวที่แพงที่สุด ล่าสุดเขางงว่าเราซื้อวิกไปเยอะขนาดนี้ทำไมนะบอกนะทำช่อง this อ่ะ this is me.
Okay, subscribe you.
Thank you so much. ความน่ารักก็คือเขาแถม cap กับ
What did
สเปรย์ฉีดวิกให้นะ ด้วยน่ารักมาก
Six hundred
Six hundred.
แต่ว่าเจ๊เก๋กำลังต่อราคาให้
five eighty
More discount, please.
I give you free at the house,
Five fifty
free. Plus, plus I give you
Five fifty.
honestly for you I give you. They are offer.
Okay, five eighty.
Honestly, I
Last call. Five eighty.
okay. Five ninety done.
โอ้ย
How much?
Five ninety.
จากหก
Five ninety.
From six ninety.
Sorry, okay, five ninety
Yeah.
คูณ
สี่สี่
สี่สิบสี่เท่ากับสองหมื่นห้าโอเค Yes, this is my card.
Thank you so much.
Yes.
Yeah, let's go to the
ไปดูไปดู
ทาดาได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปลองวิกที่ห้องกันดีกว่าว่านัดได้แต่ละหัวมาเป็นยังไงมั่งทาดา และนี่ก็คือวิกทั้งหมดที่ได้มาจากทริปลอนดอน มานับกันว่ามีกี่หัวหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้า
ทั้งหมด สิบห้า หัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เล่นกันเนาะว่าวิกที่อังกฤษเนี่ยสวยปังจริงไหม และแตกต่างจากทริปที่นัดไปตะลุยซื้อวิกก่อนๆยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นขอสยบข่าวลือก่อนว่าพี่นาชอบใส่วิกเพราะว่าหัวล้านไม่มีผมหรือเปล่า แก เน่ เน่ เน่อันนี้คือผมจริงนะนะคะ คือตัวจริงนะมีผมนะ เพราะหลายคนจะเข้าใจว่านัทเป็นคนบ้าวิกชอบซื้อวิกมากนัทไม่มีผมหรือเปล่าตัวจริง ผมฉันขอมาก่อนว่าสวยและแข็งแรงมากนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ไดร์เพราะว่าตัวนัทเองอะเป็นคนที่ทำผมทุกวันยีผมม้วนผมโดนความร้อนทุกวันแต่นี่ผมก็แข็งแรงมากแล้วนี่ ดังนั้นขอสรุปความเลยว่านัทยังมีผมนะคะ แค่เป็นคนชอบใส่วิกชอบสะสมวิกเฉยๆแต่ถ้าถามว่าเคล็ดลับทำไมผมนั้นถึงสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะเอาจริงนะว่าหนึ่งในนั้นคือทาดาฟีโรเน่ค่ะ หลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่าฟีโรเน่คืออาหารเสริมที่ช่วยเรื่องของฮอร์โมนสกัดจากธรรมชาติ ที่มีทั้งตังกุยและถั่วเหลือง ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับความมันบนหน้าน้อยลง หน้าอกเต่งตึงสะโพกผาย ขนน้อยลง และก็รวมถึงยังเป็นอาหารผิวอีก สิบ ชนิดด้วยทำให้ผิวเรียบเนียน รู้สึกว่าทานไปแล้วเนี่ยผิวลื่นผิวเปล่งปลั่งจะมีตัวที่ชื่อว่า horsetail หรือว่าหญ้าหางม้า ตัวนี้แหละจะช่วยทำให้รากผมเราแข็งแรงและผมยาวไวขึ้นสำหรับใครอยากทานฟีโรเน่ไม่ได้ได้แค่ฮอร์โมนสกัดอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นทั้งอาหารผิวและตัวช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมด้วย ส่วนตัวนั้นก็จะทานวันละสองเม็ดนะคะ แกฉันเมาส์ก่อนนะ แคปซูลฟีโรเน่คือมันใหญ่จริงๆนะ ใหญ่สุดเท่าที่อย.จะให้ใช้ไซส์แคปซูลที่ใหญ่ได้ในมาตรฐานของอย.ไทย เพราะนั้นใส่สารสกัดเยอะมาก สิบสาม ชนิด ดังนั้นเวลากลืนนะแนะนำว่าถ้าไม่ตัวแม่พออย่าหากลืน สอง เม็ดทีเดียว เพราะตัวนั้นกินมาตลอด เจ็ด ปีนะชินแล้ว ใครสนใจนะคะ ติดต่อที่ไลน์นี้ได้เลย แอท ฟีโรเน่หรือจะคลิกลิงก์ที่นัทฝากไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูล แปดร้อยเก้าสิบ บาท มาลองใส่กันอันไหนก่อนดี basic basic ก่อนทาดา หัวเนี้ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เป็นแค่ผมลอนหยักโศก มีหน้าม้า แต่อันนี้คืออันที่เป็นผมแท้นะคะ แล้วก็นุ่มสุดๆเลยอะที่สำคัญเขาจะมีความมีเส้นที่มันเป็นเส้นเหมือนงอกเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูมีความธรรมชาติ อันนี้ต้องกลายเป็นหนึ่งในวิกโปรดที่แบบได้ใส่บ่อยๆแน่ๆเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นลอนคลื่นธรรมชาตินะคะ สังเกตลอนนะ มันจะเป็นลอนคลื่นแบบนี้อีกละ เพราะถ้าเป็นวิกฝอเนี่ยนะคะ เขาจะไม่มาเป็นลอนแบบลอนสวือลอนม้วนอะไรอย่างเงี้ย ลอนฝอส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลอนคลื่นๆแบบนี้ oh my god อันนี้คือกรี๊ดมาก เป็นครึ่งหัวนี่ สวยจัง อันนี้แซบเลย ถ้าย้อมผมสีฮะ ก็ไม่ไหว ใส่วิกเอา อันนี้กูลองใส่เองโดยไม่มีช่างแล้วตลกจังคือไอ้ไอ้ยุ่งยุ่งตรงเนี้ยค่ะ ของจริงเวลาเราใส่เนี่ยจะต้องลูบแว็กซ์ลูบเจลเก็บอีกทีนึงเนาะแล้วก็มันจะเป็น baby hair ตรงเนี้ยแต่ตอนนี้ฉันใส่แล้วเหมือนอะไรปะหมวกกันน็อก น่ารักมาก ฟิโลเน่สุดๆฟิโลเน่สุดๆ สีอย่างเงี้ยที่ไทยไม่มีนะอ่ะพูดก็พูดตลาดวิกที่ไทยไม่มีนะ หรือนัทจะนำเข้าวิกไปขายที่ไทยดีวะ ทุกๆครั้งที่นัทได้ไปร้านวิกเมืองนอกฉันก็จะแบบเออมันจะมีคนอยากใส่วิกแบบเราปะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มาอเมริกาไม่ได้มาอังกฤษทำไงอะฉันเปิดร้านวิกไหมถ้าแต่งหน้าไม่แรงพอนี่คือกูพอเท่าอยู่ เซ็กซี่มาก มันมันเซ็กซี่หรือมันดูเป็นแบบ homeless วะ หัวนี้ลอนคลื่น mermaid อันเนี้ยนะชอบมาก แต่จะบอกว่าเวลาเราซื้อวิกแบบเนี้ยห้ามหวีนะคะ เพราะถ้าหวีเนี่ยลอนในพวกนี้มันจะวุบแตก ถ้าเป็นลอนสวือแบบเนี้ยเราหวีได้ ใช้สเปรย์ฉีดๆเอาแล้วก็ลูบๆเอา ไม่งั้นพังเลยเนี่ยอย่างอันเนี้ยเราก็จะไม่หวีก่อนใส่ให้ตบนี้ เหมือนแกล้งแต่เรื่องจริง ให้ตบๆเอาพอ สวยเลย นี่ขนาดสวมโง่ๆนะ คือตาข่ายของฝรั่งอะมันเลิศอะหัวหัวมันเลิศอะอันนี้คือที่ อันนี้คือที่ เปรี้ยวเลย อีดอกขนาดสวมโป๊ะๆเปรี้ยวเลยดูดิ อุ้ยแซ่บเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิกหลุด ยาวมากจับใจจู โอ้โห ทุกคนเอวดูเล็กเลยชากิราชากิราปังปัง ปังปังอ่าตระกูลที่เป็นถักเปียบ้าง ดู baby hair เขาโทษนะคะ ไม่ใช่นะคะ baby hair นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันต้องเอามาหวีเป็น baby hair วิกที่ไทยก็ไม่มีนะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องฝรั่ง สีเขียว หัวเนี้ยเห็นแล้วนึกถึงน้องตูน แต่ว่าซื้อมาใส่เองไม่ได้ให้นางนะ โอ้ยเปรี้ยวมาก Sorry I can't speak Thai ฝอสุดๆ Oh my god แกยาวมากดูดิ ยาวอย่างเดียวไม่เท่าไหร่นะคะ ปลายต้องบาง เพราะถ้าเป็นวิกแบบจากญี่ปุ่นจากอะไรเงี้ยที่นัทเคยไปร้านคอสเพลย์อะปลายจะหนา แต่มันก็จะดูเป็นแอนิเมชันไงแต่เนี้ยปลายบางมันจะมีความเป็นแบบนิกกี้มินาจคาร์ดิบือเนาะปะ I let you on อันนี้กิมินาจยะยะยะหัวสุดท้าย หัวสุดท้ายนะจะไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่านะซื้อมาแจกใครที่บอกว่าอยากได้วิกหัวนี้นะคะ นี่ตะข่ายแบบนี้ถึงกลางหัวนี่ แล้วดูสีธรรมชาติมาก ที่จะแจกเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติเพราะคิดว่าคนที่น่าจะอยากใส่วิกน่าจะอยากได้วิกอะน่าจะเป็นกระเทยเด็ก แล้วก็ถ้าเอาสีสีไปอย่างเงี้ยมันอาจจะใส่ไม่ได้บ่อย ถ้าเป็นสีธรรมชาติแบบเนี้ยน้องๆกระเทยเด็กก็จะได้รู้สึกว่าเออมันเหมือนผมจริง แล้วก็ได้ใส่บ่อยๆ เพราะความฝันตอนเด็กของนาราก็อยากจะได้วิกผมยาวที่มันเป็นทรงธรรมชาติอะเพื่อเอาไว้ใส่แบบไปเดินเที่ยวไปออกเดทกับผู้ชายอะไรเงี้ยคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าทำไมถึงอยากได้วิกจากพี่นัทแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe ด้วยก็จะดีมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าครบ สอง ล้าน sub เมื่อไหร่น่าจะจัด meeting แบบยิ่งใหญ่กว่ารอบแรกมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแจกวิกหัวนี้กันนะคะนัทรออ่านคอมเมนต์อยู่นะ แต่สำหรับใครที่บอกว่า อุ้ยอยากจะดูแลตัวเองอย่าลืมฟิโลเน่ plus นะคะ ที่สุดของความละมุนที่นี่เลย ไปละ bye เฮ้ยผิดด้าน ไปละ bye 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 bye